สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวต้นก็ได้เมนูครับพี่ต้นน้องอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องมากินอ่อมขี้หอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินอ่อมขี้หอย อ่อมขี้หอยจูบพี่น้องใส่ผักอีเลิด บ่ได้อ่อมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องแม่บ้านเพิ่นอ่อมให้ มาพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกันเดี๋ยวก็มีปลานิลนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีปลาเผาพี่น้อง นี่แหละ ปลาเผา ปลาเผาต้มแง่พี่น้องเอาไว้ล่างพี่น้องมาพี่น้องมามาไล่ยังกันทางพี่น้อง หลังเลิกการเลิกงานหามุ่งแรงพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน กินข้าวแลงกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย มาถึงในประเทศหรือก็ต่างประเทศพี่น้อง ไปกินข้าวแลงกัน ไก่อ่อมหอยผักวีต้นน้องพี่น้อง คือมาแกงหอย ใส่ผักอีเลิศ มาแซ่บกันพี่น้อง อืมคักเว้ย อืม แซ่บๆพี่น้องเพื่อน แกงหอยผักอีเลิศแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มีปลาเผาแกงเหมือนพี่น้องตัวนึง นี่คือซีดปลาเผาพี่น้อง ปลานิ่มเผา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือพี่น้องนะ อืมครับพี่น้องครับ เอามันก็ห้อยครับครับ อืมครับพี่น้อง ผมใหญ่พี่น้อง เพราะลุงเป็นใหญ่พี่น้องอ้วนๆหอย อืม คักเว้ย เนื้อปลาขาวพี่น้อง จุบหอยคิ้วน้ำพี่น้อง น้ำใส่ อืม เนื้อขาวพี่น้อง เนื้อปิ้นเผาเขาเผามา มามาจากน้องใหม่ๆสดเลยพี่น้อง เผา แต่ว่า บ่ใช่พี่น้องบงตอนเฮ็ด
เจ้าว่าเจ้าบ่กินปลาดกนะ
โตกันแป้ง
อืม ครับพี่น้อง
เบิดเด้อเบิดเด้อ
อ่อมหอยเต็มถาดเลยพี่น้อง ครับ
เอาไปเลย
ไว้มันพี่น้อง เอามาสวดถาด
ตัดเอาเลยนะ
อืมเดี๋ยวป่าพี่น้อง
เกิดอย่างถูกยก มือแกงมือไม่ มือ มือมามือไม่
อืมครับพี่น้องครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อ่อมหอย
เขาก็มากินก็
อืม ครับพี่น้องครับ
เราได้แซ่บครับ มาตามอย่างนี้
เริ่มง่ายนะพี่น้องเนาะ
ถ้าคือจิตใจเขาให้เรา มาแดก
อืมพี่น้องครับ
ไปสิจักสิบาท เฮ้ยแต่บางอย่าง
อืมอืม ครับครับ เอ้าพี่น้องเอ้ยมาต้นก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดคือเก่าพี่น้อง เมื่อกี้ฮอดสวดถาดเลยพี่น้องเอ้ยเรือแล้วนึง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube บ่าวต้นแสงลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน บ่ว่าสิในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปดีๆพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องว่าบ่าวต้นสิได้หยังมาฝากพี่ต้นน้องก็รอเบิ่งรอชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน